สวัสดียามแลงจ้าคุณผู้ชมน้อง
สวัสดียามแลงครับ
ชม
อุ้มจ้าน้องอิมจ้า
พี่เพชรจ้า
ภูมิครับ
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง
อุ้มอิ่มนะจ๊ะ
อุ้มอิมนะจ๊ะจ้า
เย้
คุณผู้ชมจ้ามื้อนี้เฮาสี่คนก็อยู่ที่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาเด้อจ้าคุณผู้ชมแม่แล้วจ้า
บรรยากาศดีเหมือนเดิมครับ
แม่แล้วจ้าแล้วมื้อนี้เฮากะมาพร้อมกับเมนูเด็ดเด้อจ้านั่นก็คือเมนู
ตำซั่วหอยรวม
โว้ อ๋อมีแต่อันหอยเป็นตาเสียบประเทศมีหอยอย่างแน่ล่ะนี่พี่เพชร
แม่จ้า หอยของเฮากะสิมีนี่เลยจ้า หอยแมงภู่
หอยแมงภู่จ้า
ด้วยจ้านี่จ้าคุณผู้ชม
เอาโชว์หน่อยลูกโชว์หน่อยโชว์หน่อย
โอ้
อ่าฮะ
ต่อไปหอยเชลล์จ้า
อืม
ว้าวเชลล์จ้าเชลล์
อู้
ต่อไป
ยังล่ะลูก
หอยตลับจ้า
จิมิน่ารัก
เนี่ย
ต่อไป หอยหวานหอยหวานจ้า
ว้าว
นี่เด้อจ้าคุณผู้ชม
ต่อไปหอย
ว่าแม่น
มาละลาจ้า
อ้าว มาละขี้นกนะจ๊ะพักกินกับ
แนวกินกับนะครับ
เมนแล้วจ้าคุณผู้ช
เยีย
มว้าวกระสัน
ขนมเส้นของเฮาก็ สูตรเก่าเหมือนเดิมครับสูตรคือจังตำบักหุ่งครับสูตรปลาแดกแซ่บปลาแดกนัวนะครับผม
แม่นแล้วจ้า ตำสวดด้วยจ้า
สุดเด็ดจากอีแม่กวางอีกแล้
ครับผม
แม่นแล้วจ้
ว
เอาเป็นว่าบ่มีการเสียเวลาบ่เป็นการเสียเวลาบ่มีการเสียเวลาบ่เป็นการเสียเวลาเออเอา
า พี่เพชรเตรียมมาอีกจ้า
เตรียมพร้อมยัง
พร้อมแล้วจ้า
เผ็ดเด้พ่อขอบอกไว้ก่อน
ใส่มือเลยจ้ะ
ใส่มือเลยจ้ะ
<laughs> หนึ่งสองสามกินเล
ซ้ำเลย
ย
นี่จ้ะจ้ะอันนี้ก็สิเป็นเส้นของเฮาเลยจ้ะ
สดน้ำก่อนสดน้ำก่อน
อือหือ
พ่อขอกินมักตอนมะเขือเคี่ยก่อน
อื
พอมัก
ม
ตอนมะเขือเคี่ยนะครับ
อืมต้องเฮงเสีย
ต้องเริ่มจากนี่เลยจ้ะคุณผู้ชม
อืม แบบนี้
ตำซั่วของเฮา
โอ้ โอ้ว้าวว้าวว้าว
อืม อืม
เป็นได้เพชร
จวดจัดด้วยจ้ะคุณผู้ชมกระสันเอาเป็นว่าเฮามาลอง กินกับ
ยังลูก
หอยกันนะจ๊ะอันนี้หอยแมงภู่จ้ะแมงภู่จ้ะ
จ้า
อันนี้แล้วแล้วกัน
โอ้ ลาวเส้นบรมพ่อชีพให้ เอาปะ
หอยตลับจ้ะจ้ะ
เอาในเส้นนี้พ่อชีพให้เนี่ยเอาใส่เอามาใส่เลยเอา
โอ้ นี่จ้ะ
อย่างที่ไปใกล้คุณผู้ชมนะ
นี่จ้ะคุณผู้ชม
โอ้ว้า
ว้าว
ว
ไม่ล้มปากว่าลูก
นี่จ้ะคุณผู้ชมพร้อมกับหอยหอยตลับด้วยจ้ะ
ว่ามันใหญ่กว่ามือน้องอุ๋มอิ๋มพุ่นติ
ให้ตลับ <laughs> นี่ซับซ้อนกัน
วันนี้เรามาพร้อมหน้าพร้อมตากันนะจ๊ะ
เป็นไงลูก เป็นไงลูก
อร่อยคักคักจ้ะ
อร่อย อร่อยครับครับคุณผู้ชม
อื ม
อื
เมื่อ
ม
คลิปที่แล้วที่ผ่านมาก็เป็นบักหอยยังลูกบักหอยน่านบ่ลูก
หอยหน้า
หอย หอยหน้าคือคือหอยน้ำจืดนะครับอันนี้ก็คือ หอยทะเลนะครับ เดี๋ยวผมนี่
ปาด
อื
โชว์สเต็ปการกินของผมให้เบิ่ง
ม
สิใส่มะเขือเคี่ย พัดคือคำใหญ่แต่ว่า ก็สิใส่ขนมเส้นจักหน่อย นะครับ
นี่จ้าคุณผู้ชม อืมไม่ว่านกันหลายๆด้วยจ้ะ
เนี่ย นะครับผม เห็นบ่ครับเห็นบ่เนี่ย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 สเต็ปนี้
จ้าน้องอุ๋มอิ๋มจ้ะจ้าลอง
ปาด
แล้วคุณผู้ชมสิว่ากินตรงด้วยจ้ะ นี่จ้ะ คุณผู้ชมจ้ะต่อไปอีพวกอุ้มจะกินอันนี้ด้วยจ้ะคุณผู้ชม
อื
อืม
หอยเชลล์ด้วยจ้ะหอยเชลล์
ม
อืม
เป็นไงคะ
จับครับครับ อืมเก็บเริ่มผักไม่ผักของเขานำ
นี่จ้า นี่จ้าคุณผู้ชมว้าว เอาออกมาเลยด้วยจ้ะ อีพอกินเลยจ้า
พี่เพชรก็มี จานรองคือกันเด้อพี
น้องอิมจะเอาจานร่องด้วยจ้ะอีพอ
่
บางนึงเก็บมันบาดปากให้พอไม่รู้
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวอีพอหยิบเองดีกว่า
อืม
บางนึงเสียวนะครับเก็บมันบาดปาก
นี่จ้าคุณผู้ชม
ขอจานรองหน่อยค่ะ
เดี๋ยวนั่งดูลูกน้องครับใส่น้ำกันห้าม
หอยหวานด้วยจ้ะ อืม
ระวังถือซับสอกเนี่ย
จ้า
<laughs>
อืม
หลาย
อืม
โอ้มื้อนี้เมนูนี่
หอย
ก็ถือว่าแซ่บไปดีอีพอว่า นะครับเห็นครับ อันขนมเส้นขนมเส้นนะครับโอ้เก็บมันฟงใส่ตาโอ้ มัน ไก่กล้องมาดิ
อือรู้เฟรมแล้วจ้ะ
หลุดเปรี้ยมเล่นบ่ลูก
โอ้โห
เนี่ยยี่พ่อใส่ยังสีได้ลูก เนี่ย
นี่จ้ะคุณผู้ชมบ่เผ็ดแห้งด้วยจ้ะเพราะว่าน้องอิมกินได้ด้วยจ้ะ นี่จ้ะ
อันนี้ของพ่อมีแต่ขนมเจ็ด
อืม โอ้คือสิบ่ลมปากดอก มันต้องแบบน้
อืมี
ราดเข้าไป
อืม
โอ้
อืมเผ็ดนิดนึงแต่
โห
กินได้
อืม
กินได้ลูก ที่ไรกินอันมากันนี่ลองมือบ่นี่
อืมบ่เป็นหยังจ้ะ
เคยกินไป
เคยกินแล้วจ้ะ
เป็นไงลูก
ตอนนั้นเผ็ดๆแต่ว่าน้องอิ่ม มะละหวาน
<laughs> มาล่าหวานพี่เวียดพี่เวียดรอเล็กน้อยกินดีลูก
ยั่วๆด้วยจ้ะ
ครับ ผมจำนำนัวครับ
นี่จ้ะคุณผู้ชม ตอนนี้เราก็จะเปลี่ยน
พี่เพชรกับพาน้องอิมเฮ็ดสุภาษิตอันเดียว หวานเป็นลมขมเป็นยาเด้อ
นี่จ้ะ
ผักใส่ผักน้ำลูก
ใส่ผักน้ำจ้ะ
จ้าเยี่ยมมาก อ่าอร่อยเหมือนเดิม
นี่จ้า
เฮ้ยฝีมือแม่กวางแม่คือเสียบเถอะว่าป้าเถอะ
แล้ว
นั่นน่ะเฮ้ยยิ้มแม่ล่ะ <laughs> อย่างสำนีสิก็ยิ้ม อันนี้พอเอาขนมเส้นใส่ก็ยังพี่เพชรพี่เพชรกินมันแต่แซ่บแท้มากันไหมมัก
หมักมะละขี้นกจ้ะ
มาละ ครับ กะบ่ขมปานใดนะครับขมนิดนึงครับเล็กน้อย
อ๋อโซกล่องแหน่โซกล่องแหน่อืมก็เป็นตาแซ่บค่ะ
ส่วนหลายก็สิบ่มักขม
อื
นี่จ้าคุณผู้ชม
พี่เพชร
ม
แจ้นั่นบักหอยไล่ๆเขาเอิ้นบักหอยหยัง
หอยหวานครับ
หอยหวานครับโอ้โห
เอา
เอา หอยหวานสักหน่อยหน่อย ผงใส่ตา
เอาดิ อ้าวเนี่ย
ขอบคุณครับ อือหืออันนี้นะครับผม เห็นไหมครับนี่
เรือจ้ะ
ยั่วๆนะครับยั่วๆเหมือนกันนะครับป้าดนี่ละ
เอาชิมเบิ้ง
ป้าด
เฮ้ยหาว่าพี่เพชรกินของแซ่บบ่บอกเด้ เอา
อืม
ทันทัน
ถ้ามันขมๆให้ต้องตัดด้วยเปรี้ยวๆนิดนึงนะครับ
เอา
อืม
นี่กินแบบนี้แหละแซ่บสุดๆ อืม
อืม หอยอะก็อร่อยเหมือนกันเนี่ย
อย่าบาดด้วยจ้ะ
อืม มา
เอาละครับชน
ปิ้ง
อ่า
โอ้ เปลือกหอยสิบ่บาดปากสติจ้ะ
อืม
แซ่บจ้า
อืม โอ้
ตอนนี้กะคำแล้วได้จ้าคุณผู้ชมแม่แล้วจ้าคุณผู้ชม ก็คือว่ามื้อนี้เฮาสี่คนก็สิลาแล้วเด้อจ้าสำหรับพี่ๆคนไหนที่อยากให้น้องอุ๋มอิ๋มกินอีหยังเด้อจ้าสามารถคอมเมนต์มาได้เลยเด้อจ้า
แม่นจ้าตอนนี้น้องอุ๋มก็รู้สึกอิ่มเป็นพิเศษเลย
แม่แล้วจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องอุ๋มอิ๋มเฮ็ดคลิปต่อไปนำแน่เด้อจ้า
แม่แล้วจ้าแล้วมื้อนี้เฮาสี่คนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวมื้อหน้าจังสิมาพ้อกันใหม่สวัสดีจ้าบ๊าย
สวัสดีครับ
บ๊าย
บาย
บ๊ายบาย
บาย
ให้แน่กอกให้หนูแน่ขอมันเอื้อยหันแม่กอกให้ครบเลยจ้า ทั้งไอดีไลน์ทั้งเฟซได้เย่จ้า แต่ที่สำคัญเบอร์โทรนำน้องว่า เย่เย่สิลืมกอกมองสถานะกอกลงไปเลยจ้า ว่ายังโสดบ่มี